สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันในเรื่องของอาการเวียนศีรษะนะคะ อันนี้เราจะแยกออกจากกันเลยนะ ระหว่างเวียนศีรษะกับปวดศีรษะเนาะ ถ้าปวดศีรษะเนี่ยเราจะทานยาเพื่อลดอาการปวดเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเวียนเนี่ยเราจะมียาแก้เวียนอีกต่างหากเนาะ เวลาคนที่เวียนหัวเนี่ยก็มีได้หลายแบบเนาะ บางคนอาจจะนอนน้อยหรือว่ามีโรคประจำตัว หรือเป็นเกี่ยวกับพวกน้ำในหูไม่เท่ากันอ่ะอันนี้ก็อาจจะทำให้เวียนศีรษะรู้สึกเหมือนมีอาการบ้านหมุนได้ เวลายืนแล้วมีอาการรู้สึกเซเซ รู้สึกว่าสิ่งต่างๆรอบตัวเนี่ยทำไมมันดูหมุนหรือว่าเคลื่อนไหวเนาะ ถ้ามีเยอะอาการแบบเป็นมากค่ะ บางคนอาจจะมีรู้สึกคลื่นไส้หรือว่าอาเจียนได้นะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาเอ่อ คิดวิธีแก้กันว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติว่าเราเกิดเวียนศีรษะ แล้วเกิดอยู่ใกล้ร้านยา เราจะสามารถเลือกทานยาอะไรได้ไปก่อน เพื่อบรรเทาอาการเนาะ ก่อนที่เราจะแบบว่าไปตรวจเพิ่ม หรือว่าไปหาสาเหตุจริงๆนะคะ ก็อย่างยาแก้เวียนศีรษะทั่วไปนะคะ ก็จะคล้ายๆกับ ยาแก้เมารถเมาเรือ จะเป็นตัวแรกเลยที่คุ้นเคยกันเนาะ จะหน้าตาเป็นเหมือนเม็ดสีเหลือง แต่ว่าตัวนี้ทานแล้วจะง่วงหน่อย อันนี้จะเป็นรูปแบบนี้นะ หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ อันนี้จะชื่อว่าเจ้าตัวไดเมนไฮดริเนต เป็นขนาด ห้าสิบ มิลลิกรัม อันนี้สามารถทานก่อนขึ้นรถหรือว่าก่อนเดินทางได้ สามสิบ นาที เพื่อบรรเทาอาการเวียนศีรษะแล้วก็เมารถเมาเรือได้ แต่ข้อเสียของตัวนี้คือสามารถทำให้เราง่วงนอนได้ เราก็จะออกมึนๆหน่อย ถ้าบางคนชอบแบบง่วงๆก็สามารถเลือกทานตัวนี้ได้ เราก็จะมีตัวถัดไปนะคะ อันนี้จะใช้กับเวียนศีรษะแล้วก็อาการบ้านหมุน จะเป็นตัวเม็ดสีขาวๆ อันนี้จะชื่อว่าเจ้าเบต้าฮิสตีน เบต้าฮิสตีนเนี่ยเขาจะมีของเขาทั้งหมด สาม รุ่นเนาะ มันจะมีรุ่น หก มิลลิกรัม เป็นตัวเริ่มต้นก่อน แล้วก็มีตัวรุ่นเป็น เอ่อ สิบหก มิลลิกรัม แล้วก็มีเป็นสูงสุดเป็น ยี่สิบสี่ มิลลิกรัมค่ะ ซึ่งอันเนี้ยก็สามารถเลือกได้เนาะว่าเราแบบเวียนหรือว่า เอ่อมีอาการมากน้อยแค่ไหน ตัวนี้ก็จะสามารถช่วยบรรเทาอาการเราได้ แล้วส่วนตัวต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวียนศีรษะได้เหมือนกัน แต่อาจจะใช้บางกรณีกับคนที่เป็นไมเกรนบ่อยๆ ก็คือเอ่อยาขยายหลอดเลือดนะคะ หรือว่าฟูนาไลซีน อันนี้ก็จะคุ้นชื่อหรือว่าคุ้นกันดีในคนที่แบบเอ่อทานยาแก้ไมเกรนบ่อยๆ ตัวนี้ก็จะช่วยแบบเรื่องการไหลเวียน แล้วก็ทำให้อาการปวดศีรษะหรือว่าเวียนศีรษะเนี่ยสามารถดีขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็ลองลองไปเลือกใช้หรือว่าหาดูเนาะ ถ้าสมมติว่าเกิดมีอาการเวียนศีรษะ แต่ถ้าเราปวดศีรษะนะคะ ก็สามารถทานยาแก้ปวดร่วมกับยาแก้เวียนศีรษะได้ค่ะ